เย้
อยากชวนเธอ มานะเออมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวสัมพันธ์อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง
ครับก็เช็คระยะนะครับตามตามระยะคือครบกำหนดในการถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อ
ก็คือทางอ่าเจ้าของรถอย่างเงี้ยอ่าพอดีเขาจะกลับต่างจังหวัดพอดีเห็นเห็นป้ายที่ประกาศเขาเลยว่าเอารถมาเช็คก่อนแล้วก่อนจะเดินทางครับ
ครับ อ๋อครับคุณตา
ก็เลยเช็คระบบอะไรให้ระบบเบรก
สองวันสามวันนี่ตั้งแต่สิบเอ็ดมามีรถยนต์กี่คันแล้วครับ
อ่า
ที่เขามาใช้บริการเรา
รถยนต์เมื่อวานมีประมาณสามคันครับสองคัน
อ๋อสามคันส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์
ครับส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์มากกว่า
อ๋อครับผม ครับแล้วมีรถเสียรถอะไรเข้ามาบ้างไหมหรือว่ามาเช็คระยะอย่างเดียว
อ่ารถส่วนมากก็จะมาทำระบบเบรกรถเสียหนักๆเนี่ยยังยังไม่ค่อยมีครับ
อ๋อครับผม
ก็มีพวกเป็นเปลี่ยนแบตเตอรี่บ้างใช้แบตเตอรี่บ้าง
อ๋อแต่เราก็เป็นแบบนี้เราก็ให้เขาไป ร้านที่มีแบตมาเปลี่ยนใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับไม่แล้วแล้วก็ถ้าไม่เขาไม่สะดวกไปเราผมก็จะเดินอ่าไปซื้อให้
อ๋อเยี่ยมเลยครับผม
บริการ บริการซื้อให้ครับ
ครับอันนี้น้องเขามาดูเช็คหมดแล้วนะฮะน้องๆเรียนศึกษา
ครับกำลังครับกำลังถ่ายน้ำมันเครื่อง
รอรอถ่ายมันเครื่องอยู่โอเคขอบคุณมากครับ ครับ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ทำอะไรลูก เปลี่ยนไฟเลี้ยว โอ้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เออ
อ๋อมาเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนหลอดไฟอ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนหลอดไฟหลอดไฟขาด นะครับส่วนใหญ่ที่เขาบอกถ้าหลอดไฟขาดถ้าไม่ซ่อมเดี๋ยวอันตรายใช่ไหมเนาะจะเลี้ยวจะอะไรไม่มีไฟให้สัญญาณเดี๋ยวจะเป็น นะครับอุบัติเหตุ อ่า
ปีสามแล้ว
ปีสาม
ฝึกงานมาแล้วใช่ไหมครับ
แล้วจะเรียนต่อหรือทำงาน เรียนต่ออายุอะไรเนี่ย สิบเก้าโอเคเรียนต่อเนาะ อืมอันนี้เรียกรถอะไรอะรถ รถพ่วง <laughs> เออนะ ครับ
อ๋อปีเป็นพระเบรกด้วยเหรอ
อ๋อ เรามีผ้าเบรกเปลี่ยนเขาด้วย ฟรีโอ้เห็นไหมครับบริการดีนะครับทุกอย่างเลยแถม นะครับได้ประโยชน์ด้วยนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ครับขอบคุณมากน้องเยี่ยมเลยอันนี้ผู้หญิงด้วยเนาะระวังลูกสุดยอดเลยได้ทำเป็นเหรอ
พอได้บางอย่าง
พอได้บางอย่างแล้วทำไมถึงเลือกเรียนช่างยนต์ล่ะลูก
ชอบเรียนด้วยค่ะ
ชอบเรียนโอ้จบไปกะเป็นช่างหรือว่าเป็นผู้ประกอบการ
ก็มีที่จะเปิดร้านของตัวเองแล้วก็
อ๋อ เยี่ยมเลยส่วนมากจะ ผู้หญิงเรียนเยอะไหม ช่างช่างยนต์เยอะเหมือนกันเนาะไปลงพื้นที่ก็เจอน้องๆผู้หญิงโอเคเยี่ยมลูกได้ทำอะไรไปบ้างครับตอนนี้ ถ่ายน้ำมันเครื่อง
แล้วก็เติม
เออระวังไปเหยียบเพื่อนหรอปะ เป็นไงคนนี้โออยู่นะ สุดยอดเลย โอ้โห อันนี้เรามีตะเข้ยกใช่ไหม มีแม่แรงยกอยู่ อืม มาไปกดกดลืมไปเดี๋ยวกด <laughs> เออครับ โอเคนะครับโอ้แล้วเรียบร้อยยังตอนนี้ตอนนี้เรียบร้อยยังฮะ เหลือแต่ ปฏิบัติงานอยู่ โอเคครับพอพอเสร็จแล้วเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องบีบแตรสองที ครับโอเคครับเก่งมากครับเยี่ยมเยี่ยม ครับ ทีมผู้บริหารนะครับทีมคณะคุณครูนะครับน้องๆนักศึกษาของสจนะครับชลบุรีนะครับโดยเฉพาะเจ้าภาพนะครับวิทยาลัยเทคนิคพัทยานะครับซึ่งวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเสียสละเวลานะครับในช่วงวันหยุดสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ที่จะไปพักผ่อนนะครับแต่กลับใช้เวลานี้ให้เกิดประโยชน์นะครับมาบริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ใช้รถใช้ถนนนะครับซึ่ง จากที่ได้มาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจนะครับต้องขอบคุณเลยนะครับเห็นน้องๆทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับท่านผู้บริหารคุณครูนะครับก็ให้ความใส่ใจนะครับมาร่วมกันตรงนี้นะครับทราบว่ารถเข้ามาใช้บริการเยอะมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่จะช่วยกันนะครับดำเนินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับเรียนดีมีความสุขนะครับ มีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำเรียนรู้จากประสบการณ์จริงอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่น้องๆได้ใช้ความรู้ความสามารถนะครับมาฝึกประสบการณ์จริงนะครับในการดำเนินการและที่สำคัญนะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับในโอกาส ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับครบรอบพระชนมพรรษาหกรอบนะครับเจ็ดสิบสองปีก็เป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจทุกท่านครับขอบคุณครับ
ดีไปสร้างชาติให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดี ให้คนไทยได้อยู่ดีกินดี อาชีวะสร้างไทยเจริญ